แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สองหน้าสี่อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง วงรอบภาพแสดงการนับทีละสองหรือทีละสิบและเขียนตัวเลขแสดงจำนวน ถ้าครบสิบก็วงรอบสิบนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงสิบให้วงทีละสองนะคะ มาดูข้อหนึ่งค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ มีขนมโมจิอ่ะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วงรอบเลยค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วงรอบเลยค่ะ ต่อไปมองดูแล้วไม่ครบสิบใช่ไหมคะ วงทีละสองค่ะ วงทีละสอง ถ้าวงรอบสิบก็นับเพิ่มทีละสิบ ถ้าวงรอบสองนับเพิ่มทีละสองนะคะ อ่ะ นับพร้อมกันนะคะ นับเพิ่มทีละสิบ สิบ ยี่สิบ คราวนี้นับเพิ่มทีละสอง ยี่สิบแล้วนะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ก็จะตอบได้ว่า ขนมโมจิ ยี่สิบสี่ ชิ้น ข้อสองนะคะ มีขนมตาลนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ วงรอบสิบเลยค่ะ ภาพต่อไปไม่ถึงสิบ วงรอบทีละสองนะคะ จะได้ทั้งหมด สี่วง อ่ะ ก็นับเพิ่ม สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ตอบได้ว่า ขนมตาล สิบแปด ชิ้น ข้อสามนะคะ มีลูกชุบ อ่ะ นะคะ จานละสิบ วงรอบเลยค่ะ นะคะ ที่เหลือวงรอบทีละสอง ได้สามวง คราวนี้นับเพิ่มทีละสิบนะคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบ แล้วนับเพิ่มทีละสองค่ะ แปดสิบสอง แปดสิบสี่ แปดสิบหก ตอบ ลูกชุบ แปดสิบหก ชิ้น ข้อสี่นะคะ วงรอบไข่นกกระทาทอดเลยค่ะ สิบ นะคะ อันที่ไม่ครบสิบวงทีละสองนะคะ ได้สี่วง นับเพิ่มทีละสิบเลยค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ต่อไปนับเพิ่มทีละสองค่ะ หกสิบแล้ว หกสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหก หกสิบแปด ก็จะได้ไข่นกกระทาทอด หกสิบแปด ชิ้น อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง